โอเคฮะ สวัสดีฮะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของผมนะฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้เราก็จะเล่น Pokemon Soulsilver กันต่อฮะ มา ก็ผมเข้าไปใน Dragon Den แล้วได้รับการทดสอบมันก็แค่การตอบคำถามสัก 2-3 คำถามเองฮะ แล้วเราก็จะได้เข็มกัดแล้วก็ท่ามาฮะ ตอนนี้ก่อนที่จะลงลีกรู้สึกว่าพวกกิโมโนเกิร์ลเขาอยากจะเจอเราก่อนฮะ โอเค แต่ก่อนที่เข้าไปเราก็เจอคู่แข่งเราวิ่งออกมาชนเราพอดีอีกแล้ว รู้สึกว่าคู่แข่งของเราจะไปแพ้พวกกิโมโนเกิร์ลมาด้วยฮะตอนนี้ โอ้เขาบอกว่าเดี๋ยวกิโมโนเกิร์ล is insanely strong โคตรแข็งแกร่งเลย Go ahead see if you can defeat them ไปลองดูสิว่านายจะจัดการพวกเธอได้ไหม แต่ฉันจะไม่กลับมาที่นี่แล้ว เพราะฉันไม่อยากเห็นนายชนะแม่งเอ้ยคำพูดแม่งโคตรขี้แพ้ เออช่างเหอะมา เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกเธอจะเก่งแค่ไหนฮะนี่ก็คือแบบก่อนลงลีกก็ต้องเจอพวกเธอทั้ง5คนนะ โอเค คนนี้ชื่อว่าซุกิ เราเจอกันที่ไวโอเลตซิตี้ โอเค พูดเหมือนกำลังจะพูดถึงเรื่องไข่ของเราอะที่เราฟักอะแต่ก็ไม่เป็นไรอะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วจ้า มา โอ้ผมลืมบอกไปฮะก่อนที่ ผมจะมาที่นี่ตอนที่เราหลังจากออกจากดราก้อนเดนปุ๊บเนี่ย เราต้องกลับไปหาด็อกเตอร์ก่อนฮะแล้วเขาจะให้ Master Ball เราอะ ซึ่งพอให้มาปุ๊บนี่ทุกอย่างก็เปลี่ยนเลยชีวิตผมอะจริงๆอะ เอาท่าไหนดีวะ Ice Fan แล้วกัน เปลี่ยนนี่คือ ไม่ใช่ เปลี่ยนแบบว่า มันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปหรอก <laughs> โดนลำแสงมือนอนเข้าไปแล้วทำไมเกมตอนนี้แม่งหน่วงชิบหายเลยวะ หน่วงแบบไม่รู้จะพูดไงมันโคตรหน่วงเลยเดี๋ยวผมปรับ อันนี้ให้เป็นเหมือนเดิมดีกว่าแป๊บนึงฮะ โอเคแจ๋วขึ้นเยอะ มาไหนลองอีกรอบดิ ติดงงอยู่นี่วะเว้ย Ice Fan เมื่อกี้มันทำให้ภาพเนียนขึ้นฮะแต่รู้สึกว่ามันกินพลังเครื่องไปมากเลยก็คือถ้าหากผมเล่นเฉยๆเนี่ยมันไม่มีปัญหาทางแต่พอกด อัดเกมไปด้วยแล้วมันก็มีปัญหาอย่างที่เห็นนี่แหละ มันก็เลยค่อนข้างหน่วงอะ อ้าวตีวืด โอ้ ผมว่าถ้าหากเรามึนหัวอย่างนี้ไม่ควรเสี่ยงเลยนะ เอาเป็นว่าให้เกราดอสแล้วกันฮะจัดการไป แย่ ถึงแม้เวลจะห่างถึง7เวล แต่ก็คงไม่แพ้หรอกผมว่า ใช้เป็นท่าเดียวหรือไงวะ โอเค Dragon Rage เฮ้ยความไวเราสูงกว่าเว้ยนี่แน่ อีกครั้งหนึ่งฮะ ถ้าเราไม่ตายท่านี้ก่อนนะโอเคไม่ตายเว้ย จบ นอกจาก VO เนี่ยผมไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยนะจริงๆอะ ก็สงสารตัวอื่นอยู่นะสงสัยว่าก่อนลงลีกคงต้องไปจับลูเกียก่อนซะแล้วไม่งั้นมันไม่จบง่ายๆแน่ๆเลย เราคนนี้เราช่วยมาจากอะไรอเล็กซ์ฟอเรสเขาชื่อว่านาโอโกะ มา คนนี้ช่วยจากป่าสินะ ที่ว่าหลงป่าตอนนั้นน่ะเอง มา ไม่ต้องห่วงครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าเรามีท่าขย้ำที่เป็นธาตุมืดเราเลยไม่จำเป็นต้องกลัวหาเหวอะไรเลย ทีเดียวก็น่าจะจบแล้วเอลฟี่ จริงด้วยเห็นไหมอย่างที่ผมคิดเลยอะงับทีเดียวหายไปจากโลกเลย50แล้ว แล้วก็ได้ท่าใหม่นะฮะ Trash ต้องเรียนฮะเพราะว่าท่านี้รู้สึกว่ามันจะแรงมาก จำได้โอเคเอา slash ออกแล้วกัน แล้วเราก็ได้ slash เอ้ยแล้วเราก็เอา slash ออกเพื่อเป็น trash แทนฮะ โอเคตอนนี้ DO ผมก็เลเวล50แล้ว มาคนต่อไป คนนี้ ชื่อว่า you remember you chasing off the Team Rocket Grunt from right here อ๋อเขาคือคนที่เต้นอยู่ที่นี่ ไอ้มา thank you thank you for that เราเป็นคนช่วยเธอจากแก๊ง Rocket ที่มันมาที่นี่อ่ะตอนที่เราเจอที่นี่ครั้งแรกเลยอะ I am Mickey the Kimono Girl โอ้คนนี้ชื่อมิกกี้ฮะ มา ว่าแต่ใส่กิโมโนงี้เดินไปทั่ว ทั้ง ต้องเรียกว่าทวีปหรือว่าอะไรวะไม่ใช่เป็นทวีปสิเขตทั่วทั้งเขตเลยนะไม่อายบ้างเหรอเนี่ย เซิร์ฟมันเลย เขาว่ากันว่าผู้หญิงที่ใส่กิโมโนเขาไม่ใส่ชุดชั้นในนะ น่าจะเป็นเรื่องจริง <laughs> เรียบร้อย นี่ก็คนที่3แล้วสินะ หรือคนที่4แล้วเนี่ย น่าจะคนที่3โอเคมา คนที่4 Excellent fighting spirit You got me off the ice by pushing me from อ๋อเป็นคนที่เราเจอเมื่อ part ก่อนก่อนเนี่ยฮะแป๊บเดียวฮะที่เราผลักหลังเธอให้พ้นจากทางที่มันลื่นๆในภูเขาน้ำแข็งอ่ะโอเค I'm ซาโยเฮ้ยคนนี้ชื่อซาโย ฉันฟัง listening in the Dragon Den when you pass ได้ไหมผมก็แค่เขาแค่ตอบคำถามมารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้จะไปฟังเรื่องราวมา ซาโยใช้ โอ้แย่ต้องเปลี่ยนตัวทันทีเลยฮะ ไอ้นี่ไม่ไหวแน่ๆผมเพิ่นว่าตัวหลักผมมีแต่โปเกมอนธาตุน้ำมาดิ ต้องโอ้ยอย่าว่าแต่ธาตุน้ำเลย ตัวอื่นก็ไม่มีทางไม่มีตัวชนะธาตุไฟฟ้าเลย ย่าเอาโอดิตมารับเท้าก่อน Thunderbolt ว่าแล้วคิดถูกที่เปลี่ยนตัวฮะ ไอ้นี่ท่าทางจะเป็นตัวที่ยากที่สุดในนี้แล้วเพราะว่าผมแพ้ทางมันนะ โอเค ชักกี้รับมือหน้าไปก่อนนะชักกี้ โอเค ต้องปั๊มเลือดให้ดีโอกลับมาฟื้นเลือดเต็มที่ก่อน โอ้ถ้าจะปั๊มต้องใช้ Max Potion อย่างเดียวเลยเหรอวะ ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะผมไม่มีรีวิวฟื้นคืนชีพแล้วถ้าหากพลาดตายก็คือแพ้เลยเนี่ยเรื่องจริงอะ โอเค แล้วก็รู้สึกว่าเกราโดสผมก็น่าจะแพ้ไฟฟ้าด้วยก็คงจะไม่ไหวแน่ๆเลย ขนาดชักกี้ยังเลี่ยงไปละโอเคต้องเอาพี่โดสมารับหน้าก่อน เฮ้ยปิงปิงเอาความสวยงามเข้าแลกเพื่อลด Attack <laughs> ว่าไปนั่น มันก็ลด Attack ได้ทุกเกราโดสนะฮะไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นตัวสีแดงอะ ว่าแล้วเชียวไวไม่พอเว้ยมันไวมากอะ ขนาด เกราโดสที่ได้ตีก่อนเลเวล38อะยังไม่เร็วไม่ทันในนี่เลยอะ เวรละ ต้องทำอะไรสักอย่างดิโอ เอาท่าไหนดีวะ อยากลองท่าใหม่แต่ผมว่าคงไม่ work แน่ๆเลยอะ มันต้อง work สิ Double Team นั่นแหละ ถ้าเองไม่ตีกรูมึงก็ต้องโดนกูตีเต็มเต็มทรัชตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ ทั้งมือทั้งเท้าทั้งมือและเท้าเป็นไงล่ะ บอกแล้วโอ้ Thunderbolt ถ้าติด critical ผมตายนะแต่ถ้าไม่ติดเนี่ยน่าจะยังรอดอยู่อะเท่าที่กะเอาจากเลือดแล้วก็เลเวลที่ห่างกันนะโอเคยังรอดอยู่ ตุ๊บตับตุ๊บตับเรียบร้อย เป็นชัยชนะที่ได้มาด้วยเลือดต้องสละเพื่อนไปถึง 2-3 คน เฮ้ย โอ้โห คนสุดท้ายแล้วสินะ I am the last one ใช่แล้ว You were dependable at the Golden Root Tunnel. I'm the one who the เฮ้ยคนผมจำคนนี้ไม่ได้อะจริงๆ ชื่อว่าคุณนี้ฮะ ทำไมผมจำคนนี้ไม่ได้วะ เอเราเจอคนนี้ที่ไหนวะลืมละเออช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรยังไงก็เป็นคนสุดท้ายละแต่ว่าดีโอผมจะไหวไหมกันนั่นแหละเพราะเลือดเหลือน้อยมาก น่าจะไหวนะ ทางที่ดีเลยฮะตอนนี้ ท่าที่แรงที่สุดเลยฮะ Thrash ของเราตุบตับตุบตับเนี่ย แต่ถ้าใช้แล้วมันหยุดไม่ได้นะฮะ ใช้แล้วมันจะใช้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะงงแล้วก็หยุดไปเองฮะ โอเคมาใช้ Surf ทำให้เรายังอยู่ได้ฮะ ถ้าหากท่านี้จัดการได้เราชนะแต่ถ้าจัดการไม่ได้เรามีสิทธิ์แพ้ โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย ดีโอเกือบจะเลเวล51แล้วฮะอย่างนี้รู้สึกจะลงหลีกยากอยู่นะผมเอา Master Ball ไปปาลูเกียมาช่วยดีไหมผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยฮะ ผมว่ายังไงยังไงมันแต่ผมว่าผมเก็บ Master Ball ไว้ก่อนดีกว่า ให้มา ไทเดลเบลให้ไทดัลเบล ไท เบลอะไรช่างก็ช่างเหอะอ่านไม่ค่อยออกเลย มีผู้หญิงวิ่งเข้ามา Big Sister พี่สาวค่ะ I just saw the big shadow of the Pokemon in the White Island water บนเกาะไอ้เกาะที่มีน้ำบนนะฮะ It could be แน่นอนลูเกียแน่นอนฮะมันน่าจะเป็นลูเกีย อ้าวจะไปที่นั่นก่อนอ้าวรู้สึกว่าบทมันบังคับให้เราไปสู้กับลูเกียฮะอย่างนี้ เอาสิลิสโทรมาหาใครคือลิสวะ ลืมหมดแล้วไม่ได้เล่นนานโอ้เฮ้ย good morning this is Liz Hi do you have some free time มีเวลาว่างไหม I got out sort of time if you free would you like a battle อ้าว มาที่ถนน32ถ้าอยากจะสู้ ก็คือแบบไม่ว่างฮะตอนนี้มีโปเกมอนในตำนานให้เราไปจัดการอยู่ แต่ที่แน่ๆเลยฮะไอ้พวกไอ้ของแบบเนี้ย ผมต้องซื้อ repel ไปอะไอ้พวก dungeon ที่มีมอนงี่เง่างี่เง่าชอบขัดขวางเสียเวลาเนี่ยมันต้อง repel อยู่แล้วฮะ ดูสิมีไหม repel อ๋อรีวิวด้วยดีกว่าเว้ยไม่เพิ่มความไม่ประมาทนะสัก5ชิ้นแล้วกันผมว่า เพราะว่า ขืนตายแล้วไม่มีอะไรชุบมันเป็นอะไรที่แย่มากเลยฮะจริงๆ ตายในดันอย่างเงี้ย โอเค repel มีซูเปอร์ มีเอ้ยต้องซื้อ Escape Rope ด้วยฮะจะได้ออกเลยฮะอันเดียวก็พอฮะสำหรับอันเนี้ย เสร็จแล้วปุ๊บก็ออกเลยไม่ต้องเสียเวลาเดินนะมี Super Repel กับซูเปอร์เปิดไปอีกหน้ามี Max Repel แล้ว บอกตามตรงว่าเป็นไอเทมที่ผมชอบที่สุดแล้วในเกมนี้ผมจะซื้อไม่เอาอันเดียวโว้ยกดใหม่ฮะ เอามาเท่าที่เงินเราจะซื้อได้เลยฮะ99อันไปเลยฮะชาตินี้ไม่ต้องเจอโปเกมอนอีกแล้วก็ได้ฮะโอเคไม่ใช่แต่ว่าจะเจอโปเกมอนที่แข็งแกร่งจริงๆที่แบบระดับ Repel เอาไม่อยู่ฮะมันถึงจะปรากฏตัวฮะไอ้โปเกมอนเนี่ยซึ่งก็ดีฮะถ้าเจอก็คือมันจะเป็นตัวที่เก่งไปเลยฮะแต่ถ้าไม่เจอก็คือนั่นแหละมันมีแต่พวกกากๆในดงหญ้า โอเคเราจะ fly ไปที่เกาะนั้นรู้สึกว่าเกาะนั้นมันจะอยู่ ตรงนี้ ใช่ไหมยังไงฮะชื่อตรงเลยอะไรอะ View Island อะไรอะก่อนอื่นต้องมาที่นี่ก่อนฮะแล้วเราค่อยๆว่ายน้ำไปอย่างสบายใจ โอเค ขั้นแรกเลยต้องเอาโปเกมอนที่น่ารักของเรามารักษาก่อนนะเนื่องจากตายหากันไปเยอะเลยโอเค รักษาหน่อยนะฮะ แต่ว่าผมก็ยังงงอยู่นะว่าทำไมในโลกของโปเกมอน ต้องรักษาโปเกมอนฟรีด้วยโรงพยาบาลไม่เจ๊งเลย ไม่ได้ทุนอะไรเลยแถมต้องมาเปลืองจ่ายค่าไฟอีก นั่นดิ น่าสงสารเขานะฮะ หรือว่าเขารวยมากก็ไม่รู้เลยมาทำแบบนี้เพื่อแบบ ว่าไงดีล่ะ ช่างมันเถอะ <laughs> โอเคถึงเวลาแล้ว ผมว่าทำไมมันไม่หน่วงที่สุดได้แค่นี้แหละฮะรู้สึกว่าแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยตอนอัดมันไม่มีปัญหาเลยนะฮะมันไม่หน่วงเลยรู้สึกว่านานๆไปคอมมันก็ เริ่มงี่เง่าแล้วโอเค Repel วันเดิมมันยังเหลืออยู่ผมใช้นี่ให้หมดก่อนแล้วกัน2ป๋อง ฉีดครั้งที่1แต่ผมจำไม่ได้นะครับว่าลูเกียนี่มันอยู่วังน้ำวนอันไหนเพราะมันมี4เกาะ โอ้ยเทรนเนอร์อีกแล้วเอ้ย ยูโคตรเกลียดพวกมึงเลยอีเราต้องหลบไปพ้นสายตา โอเค ก็คือแบบว่าที่จริงแล้วน้ำวนมันเชื่อมกันอยู่นะฮะแต่ว่าอันที่จริงแล้วมันมีที่ลูเกียอยู่มันมีแค่อันเดียวอะซึ่งผมจำไม่ได้และนั่นก็มีเทรนเนอร์ดักหน้าผมอยู่ผมจะไปดีไหมเนี่ย คิดหนักเว้ย เอาไปก็ไป มันไส้ ขอให้มีโปเกมอนน้อยตัวนะโอเค3ตัวเหรอ เชลเดอร์เวล21โอ้ อย่างนี้ตบเกรียนได้เลยฮะ ใช้ Crash นี่แหละ โอ้มัน Protect ฮะเวเลยตีไม่เข้า ไม่เป็นไรใช้ใหม่ Protect เนี่ยใช้ต่อเนื่องไม่ได้อยู่แล้วฮะ ยิ่งใช้นานเท่าไหร่โอกาสที่มันจะใช้ไม่ได้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นไม่มีใครใช้เกินครั้งหนึ่งครับเพราะหลังจากนั้นครั้งที่2มันมีโอกาสวืดและโดนตีฟรีมันไม่คุ้ม กันครั้งหนึ่งต้องพัก turn หนึ่งฮะมันถึงจะกันได้ตลอดแหละ แต่โดยรวมแล้วประโยชน์มันเอาไว้ใช้ ตอนสู้กับผู้เล่นเหมือนเราอะฮะมากกว่าสู้กับบอทไม่ค่อยจำเป็นนะ มันต้องแบบเอามากันพวกที่มีชั้นเชิงเหมือนเราโอเคผมรู้สึกว่า Trash ของผมจะใช้ได้แค่นี้อันนี้ติดงงละต้องเปลี่ยนโปเกมอน ให้แกเรโดสจัดการแล้วกันฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะใช้ Master Ball ดีไหมรู้สึกว่าภาคนี้จะมี Master Ball ทั้งหมด2ลูกฮะซึ่งแตกต่างจากภาคที่เราแล้วมาที่เราได้มาเพียงลูกเดียว โอเคถึงแม้จะเป็นร่างที่พัฒนาแล้วแต่เวลแค่19อย่างนี้ไม่เท่าไหร่ฮะ น่าจะกระย่ำให้ตายด้วยท่า Bite ใช้ Strength ดีกว่า ชัวร์กว่าอุ้ยชุดชาร์จชาร์จชาร์จตุ้ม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  อ้าวเฮ้ยมันยังรอดอีกเหรอโดน Acid สวนกลับมา ไม่เป็นไรเหมือนมดกัด วิวพู ท่านี้มันเบามากผมไม่อยากใช้เลยแต่ท่าทำไมมันดูอลังการเหลือเกินโอเค ชนะแล้วฮะตอนนี้เราจะได้เข้าไปในถ้ำสักที หลังจากนั้นเสร็จ part หน้าเราคงจะได้ลุยลีกฮะแต่ part นี้เดี๋ยวผมไปให้ถึงลีกเลยแล้วกันนะแต่ว่าลุยแต่ว่าสู้กับ part หน้า แต่ว่าเอออีกแล้วเหรอหวังว่าสายตาคงจะไม่ดีนะหวังว่าคงไม่หัน โอเคไม่หันฮะ อันนี้เราก็เข้าไปได้แล้ว <laughs> โอเคฮะตอนนี้เราก็เห็นละผมเห็นถ้ำละแต่การจะไปที่ถ้ำนั้นมันต้องไปทางไหนวะทางนี้มั่ง โอเคตันโอ้สงสัยต้องวิ่งเอาฮะโอเคไปกันเถอะดีโอ หมดแล้ว repel ต้องปั๊มอีกป๋องละ ตอนนี้99อันที่ซื้อมา use มันเลยไม่ต้องเจอมันแล้วโปเกมอนเนี่ย มันถึงทำให้ผมไม่ได้เวลเลยฮะแต่มันก็ทำให้ผมไม่เสียเวลามันทำให้ผมดำเนินเนื้อเรื่องได้ไว โอเค ปั๊บ ว้าว หน่วงอีกแล้วช่างมันมันก็หน่วงเป็นระยะระยะ นี่ มันต้องวิ่งมาทางนี้ใช่ไหม ขอให้ใช่ทีเถอะไม่ใช่เนี่ยกูร้องไห้แล้วนะ แต่กูลงล่างนี้ใช่ไหม อ้าว เหมือนจะใช่นะเนี่ย พอดูใช่สว่างเลยฮะ นั่นไง วิ่งโชว์ขนนก เขาหลีให้เลยอะ ไปเราจะได้ไปสู้กับลูเกียสักทีหนึ่งทางนี้หรือเปล่าทำไมมีทางลงไปอีกวะ ทางนี้ไม่ใช่ฮะมันอยู่ข้างล่างมากกว่านี้ตรงนี้มี Rare Candy ให้เก็บ โอเค พร้อมไหม ปิ้ง Happy to be at always อยู่ลึกจัง มีหน้ามาถึงเตรียม EX Escape Rope ให้เราเลยอะ โอเคหมดแล้วไม่เป็นไรแค่นี้น่าจะถึงอะ เห็นไหมถึงจริงด้วยไม่เจอฮะ โอ้ยืนเป็นเรียงเป็นแถวเลยเนาะ ชู โอ้อลังการงานสร้าง เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าต้องเต้นเรียก มันจะใช่อะ ต้องเต้นเรียกลูเกียด้วยเหรอแล้วก็ต้องเอาไอ้กระดิ่งเนี่ยมาสั่นกิ้งกิ้งด้วย ที่ออกมาเพราะว่าอะไรนะฮะลูเกียมันคงรำคาญแน่ๆเลยมันเลยบอกมึงเล่นอะไรของมึงแล้วก็ออกมาจัดการพวกเราอะ มันที่จริงเพราะว่าถ้าไม่เล่นให้มันรำคาญมันคงไม่ออกมาจัดการเราอะ มันก็ไม่ใช่พิธีที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรหรอกฮะ นี่ผมเดาเอานะ อย่าหาว่าผมงนงี้เลยมันน่าจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นผมใครๆมา เขย่ากระดิ่งแล้วมาเต้นหน้าบ้านผมผมก็รำคาญน่ะ แล้วลูเกียก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วบอกว่าคุณหนวกหูใช่ไหมออกมาดิ เพลงเริ่มพีคแล้วพื้นเริ่มสั่นละ แล้วก็ นานเงาทะมึนพร้อมสายตาอันแข็งแกร่ง เยสมีมุมเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนมุมกล้องแล้วฮะจาก <laughs> จากเมื่อกี้จาก Bird Eye View เปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วฮะ มุมเห็นแบบตรงๆฮะ นี่ก็คือปีกลงมาแล้ว ผมนี่คือคำถามของผมนะ มันเลเวลเท่าไหร่วะ ถ้าเลเวลมันพอๆกับ DO ผมจะได้ไม่จำเป็นต้องใช้ Master Ball อะ ถ้าจับมันได้แล้วก็การลงหลีกคงไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่อะ แต่ผมต้องเช็คก่อนผมมีโปเกบอลอะไรเนี่ยผมมาโดยไม่ได้เตรียมตัวเลย รู้อยู่ว่ามี Ultra Ball แต่ผมมีกี่ลูกเนี่ย โอ้ยผมว่าต้องดวงละถ้าดวงไม่ได้ก็ต้องใช้ Master นี่เรื่องจริงเลยฮะเพราะว่าถ้าจับไม่ได้ผมคงไม่โอ้โหเฮีย Fast Ball นี่ไม่ต้องพูดเลยมันเอาไว้จับโปเกมอนที่หนีไวแต่มัน มันไม่ใช่หนีไวสิมันที่เร็วที่รวดเร็ว โอเคผมจะใช้นี่แหละที่หมดที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยแหละในการจับมัน นี่ผมไม่ได้เตรียมอะไรมานะ ที่จริงไม่พร้อมเลยด้วยซ้ำ นี่กูต้องเซิร์ฟไปหามึงอีกเหรอมึงเข้าหากูก็ได้มั้งมึงบินได้นี่ลำบากคนอื่นเขามา เมื่อกี้บอกซีซีซี เสียงตะโกนฮะ เยดโด ระดับสูงพอสมควรเลยเลเวล45ฮะแต่ยังไม่เทียบชั้นดีโอหรอก รู้สึกว่าความสามารถพิเศษของมันคือ ทำให้การโจมตีเราใช้สองครั้งใน1 turn ก็คือถ้าหาก ตอนนี้ถ้าผมมี15ถ้าผมใช้ไปมันจะเหลือ13ฮะ External Sensory แอะโดนบิดไปบิดมา Ice Fan ผมก็หวังว่าให้ดีโอเนี่ยใช้ท่านี้ให้มันติดแช่แข็งฮะ อีกครั้งหนึ่งซีดีโอเห็นไหมผมเหลือ13แล้ว Aero Blast เฮ้ยชิบหายละอู้ยท่า ulti มันนี่วะท่าประจำกายมันเลยอะ ทนไหวเว้ย นี่เนี่ย ติดแข็งติดแข็งติดแช่แข็ง มันไม่ติดเว้ย เนี่ยละ Aero Blast มาอีกทีหนึ่งจิบชิบหายเนี่ยเกราโดสรับมือ ตัด attack มันก่อนตอนนี้ ผมไม่มีตัวไหนที่ทำให้ติดผิดปกติได้แล้วล่ะต่อให้มีก็คงตีไม่ทันมันน่ะ ใช่ไหม แต่น่าจะทำให้มันเจ็บกว่านี้ได้อีกนิดนึงนะ โอเคเพราะจะใช้วิวพูนี่มันตายแน่ๆเลย เพราะว่าวิวพูมันจะอยู่ 2-3 turn ฮะแต่ละ turn มันเสียเลือดเยอะตอนนี้โปเกมอนที่ทำให้ติดสถานะผิดปกติผมได้มีแค่โอดิตแต่โอดิต ไม่มีนึกว่ามีซะอีก มีดูดซับ สวิตซีนคัตเอซิดไม่มีท่าทำให้ติดสถานะผิดปกติ ไม่มีใครเลยด้วยซ้ำผมว่าเดี๋ยวนะ น่าจะมีสินี่ไง ใช่ไหม มี Hypnosis อันนี้แหละใช่แล้วท่านี้ทำให้หลับแต่คงไม่ได้ใช้หรอกจริงๆเพราะว่ามัน เลเวลตั้ง45มันตีเราทีเดียวก็ตายแล้วโอเคตอนนี้ถึงเวลาแห่งชะตากรรม Ultra Ball ผมก็นี่ผมไม่แปลกใจหรอกเพราะว่ามันก็ถึงเลือดมันจะน้อยแต่มันไม่ได้ติดสถานะผิดปกติอะไรเลย โดนบิดไปบิดมาอีกแล้วว้า Extra Sensory เกราโดสน่าจะทนได้ครั้งหนึ่งนะ ผมเดาถูกแต่ว่าทนครั้งต่อไปไม่ไหวละ โอเค เท่าไหนเท่านั้น Ultra Ball เมื่อกี้เอาซะผม ลุ้นเลยแต่ดันแค่กระดิกทีเดียวนี่นะ โอเคเราต้องเล่นแบบคาดไม่ถึงบ้างฮะ มันคงจะนึกว่าเราใช้แต่บอลโหดๆเราต้องใช้บอลกระจอกบ้างฮะไปเลยโปเกบอล มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเท่าไหร่หรอกนะโอเค Aeroblast อีกแล้ว ไม่เหลือเลย โอเคตอนนี้ก็ ต้องฝากความหวังไว้กับไอ้นกงี่เง่าของเราแล้วเพราะว่าบางทีลูเกียมันอาจจะไม่โจมตี นะฮะต้องหวังไว้แค่นั้นแล้วก็ต้องหวังว่าท่าที่ทำให้หลับอีกจะโดนด้วยเพราะว่าโอกาสโดนมันน้อยอ่ะ โอเคนี่แหละ yes yes เจ๋งมาก หลับไปซะลูเกียตอนนี้แหละ มันโอกาสหลับมันจะประมาณสักสอง turn 2 turn นี่คือดวงซวยฮะ2 turn นี่คือน้อยสุด2 ถึง 5 turn ถ้าหากโชคดีก็คือ5 turn นะ โอเคตอนนี้เป็นโอกาสดีแล้ว Ultra Ball โอเวน มันหลุดเลยเหรอวะเหลือ Ultra Ball ลูกสุดท้ายแล้วนะ โอเคมันยังหลับอยู่หวังว่ามันจะหลับสัก4 turn นะถ้าหากมันหลับ4 turn เรายังมีโอกาสอยู่ มันทำผมสิ้นหวังแล้วเนี่ยต้องใช้ Fast Ball แล้วมั้ง โอเคมันยังหลับอยู่ ถ้าปาฏิหาริย์มีจริงลูกนี้ต้องติดนะ เฮ้ยหนึ่งทีเองเหรอ หลับต่อไปหลับต่อไปยังเหลือโปเกบอลอยู่โอเค โปเกบอล โปเกบอลเหรอ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยต้องใช้ โปเกบอลลูกนี้ ผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีลุ้นตั้งแต่แรกอะ ผมไม่ได้เตรียมบอลมาเลยอะโอเคนี่ถือว่าผมโชคดีมากเลยนะที่จริงเนี่ยผมถ้าเป็นโปเกมอนทั่วไปเนี่ยจัดการได้ขนาดนี้ไงก็จับได้ฮะโอเค ยังไงก็ต้องจับอะ แต่มันจะทำให้โปเกมอนตัวอื่นหลังจากนี้ผมจับลำบากนะ ผมมีปวดหัวเลย แต่ก็คงต้องใช้มันน่ะแหละฮะในการช่วยจบลีกอะ ไม่ต้องตั้งเปลี่ยนชื่อให้มันหรอกลูเกียก็ลูเกียเนี่ยแหละ มันไส้ อุตส่าห์แบบผมดวงผมดีนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยที่เอา monster level 10กว่าเนี่ยมันทำให้เลเวล45หลับได้เนี่ยมันต้องพึ่งดวงมากๆเลยฮะโอเคแล้วไงต่อ คุยเลย you don't get job say hello to Professor M for us โอเคถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปลีกแล้วฮะไม่มีเราจะไม่เสียเวลาอีกแล้วโอ้ยบอลหมดเลย Escape rope ไปหาด็อกเตอร์ก่อนแล้วกัน คือแม่งใช้เชือกแล้วหมุนตัวแล้วมันออกจากถ้ำได้หรอวะเดี๋ยวกูจะเอาไปลองใช้ในชีวิตจริงบ้าง Fly away ไม่ต้องคิดเลยว่าจะจับโฮโอยังไงฮะเพราะว่าโฮโอมันเลเวล70ผมคงต้องลำบากแน่แต่ผมว่า มันถ้าความพยายามเป็นอย่างความสำเร็จมาอยู่ที่นั่นแหละที่จริง Master Ball มันก็เป็นแค่ วัตถุดิบชิ้นหนึ่งที่เราเอาไว้จับโปเกมอนง่ายๆเฉยๆถ้าเรามีความมั่นใจใช้บอลไหนก็จับได้ทั้งนั้นนะ โอเคฮะตอนนี้เราก็ไปลีกได้แล้วสำหรับ part นี้ก็คงต้องพอแค่นี้กันก่อนฮะเอาไว้มาต่อกัน part หน้าซึ่งเราน่าจะเสร็จลีกฮะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดี